ไม่มีเธอในวันนั้น ฉันคงไม่มีวันนี้100,000 sub แล้วนั้นก็จริงๆ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่กด sub ให้ฉัน
เคลื่อนตัวกันมา 4 คนพร้อมรถ 4 กันมา แต่ว่ามีคนปาดหน้าไป1จังหวะ มีคนปาดหน้ามา1จังหวะมาแล้วดูครับแม่มียิงซ้อนกันมาเล็กน้อยมาจังหวะหนึ่งแล้วมีจอดหรือเปล่า และยิงไฟเข้ามาใส่แล้วสำหรับนิกกี้แน็กมาเอาเลยครับดูเหมือนจะมีจอดมาแต่ว่าบิลีฟโดนยิงมาแบบนี้เรียบร้อยครับแม่ไปพลาดเลยสำหรับบิลีฟ
เฮ้ย
หน่วงเอาเรื่องนะสำหรับอีรอสเตอร์ครับแล้วมีคนปาระเบิดย้อยๆเข้ามาไบเนสครับโดนระเบิดเข้ามาแบบนี้แล้วได้ยิงหลังฟรีๆมาแล้วเป็นสปาร์เกอร์ครับที่ไปเก็บดาคารี่ไปและเอจิเป็นน็อกชิคเก้นอโลนด้านบนมาคนที่จะมาซับสปาร์เกอร์แต่ว่ามีเพื่อนคอยคอสไฟช่วยอยู่ด้านหลังครับสำหรับซิกเนเจอร์ครับโดดมาแง้มดูขนาดนี้ด้วยนะสำหรับวูซี่มาและอโฮลิกไกลๆนู่นเลยและ 40 30 มาแล้วเอ้าเลซิเซียครับโดนน็อกไป
เฮ้ยเอ้า ท่านผู้ชมครับตรงนี้แล้วเฟส 4 จะเคลื่อนตัวนะฮะตรงนี้ใน2นาทีขึ้นแล้วดูเฮ้ยชนะทิพย์แล้วเข้ามาเป็นนี่ครับแม่ทูเคซี่กลับมาเก็บออสแมนทัชได้และชนะทิพย์ไปน็อกใส่บอดบัสด้วยเหมือนกัน
เฮ้ย โอ้แล้วทูเกซี่ครับไปซ้ำออสแมนทัสมาแล้วครับ
เจเจบอกเฮ้ยอะไรนักหนาแล้วสวนเข้ามาเหมือนกันแล้วต้องหลบก่อนเลยครับเอ็กซ์ครูเซีย
แล้วยังไงครับเอ็กคูดูเซีย peek มาครับแล้วไปตามโชกี้เฮ่ครับไป headshot ใส่เอ็กคูดูเซียมาแต่ว่าต้องระวังให้ดีเพราะขวามือเขามาแล้วละฮอนโบย่านอนอยู่จังหวะนี้ละฮอนโบย่า headshot เข้าไป
เปล่าเรียบร้อยครับท่านผู้ชมตอนนี้ดูเหมือนจะเหลือแค่ฮอนโบย่าแล้วเขาพยายามจะเก็บเอาแต้มก่อนลุกขึ้นมาเหลือ2ไม่มีปั๊มยาครับตรงนี้
เอาเลยครับ18 นัดยังไงครับสำหรับฮอนโบย่าแล้วฮอนโบย่าดึงดันเข้ามาแล้วเป็นตีน้อยครับไปซ้ำสติลคิวมาแต่ว่าโดนยิงจากด้านหลังมาและเรียบร้อยเสร็จโกลเด้นแคทออกหมดเลยครับและโกลเด้นแคทจะได้ยิงฟรีต่ออยู่บนเขามาแล้วค่อยๆโรยตัวลงมาก่อนครับสำหรับจอนยังเอาตัวรอดอยู่แล้วจอนลงเนินต่ำมาแต่ว่าออเรนวูฟทางด้านขวาบนมาจอนต้องระวังให้ดีแล้วจอนเห็นแต่หัวมาแล้วจังหวะนี้เขายิงก่อนมาแต่ว่าเขากดจอนไม่ตายครับดูฮะและ2คนค่อยๆ
เฮ้ย แอนโทนี
regroup เข้ามาถ้าเคลียร์ด้านหน้าออกไปหมดอีกแล้วดูระเบิดมาลูกนี้ไหลมาเต็มๆเอจิมาและระเบิดไฟปามาอีกลูกหนึ่ง
เฮ้ย โอ
ระเบิดไฟพ้อดีครับเอจิแบบนี้ปั๊มยาขึ้นมาไม่ทันและซิกแซกครับได้คิวเอจิไปส่งซิกเนเจอร์เกมมิ่งจบอันดับที่4ครับโอ้และเคลื่อนตัวมาแบบนี้ครับไปมงมาแล้วลงมาจังหวะนี้ยังไงครับแหมแล้วมาแบบว่าทีมเวิร์กจะจัดมาแต่ว่าวิ่งซ้ายมาจังหวะนี้มอริเซก้าครับแหมไปเปิดตัวยิงมาแล้วมีฝั่งด้านบนอย่างโกลเด้นแคทมาช่วย
โอ้แล้วเขาไล่เลยฮะไล่ด้วย option ก่อนฮะเพื่อให้มันบีบมุมมาอยู่ในจุดเดียวกันนะครับ
โอ้แล้วขึ้นมามันไม่มีที่หลบเลยครับแบบนี้เขาน่าจะรู้มาแล้วดูฮะตัวที่14 คิวที่14มาจนได้ครับสำหรับทางฝั่งของ Golden Cat แมวทองไป15 คิวเลยครับ
ครับเฮ้ยแล้วดูเอ็กซ์ครูเซียขึ้นมาตัดซิกแซกเลยหรือเปล่าแล้วซิกแซกหนีฮะใส่เกียร์ไปแล้วตรงนี้ไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โหสเกียร์อะไรสเกียร์อะไรซิกแซกหน้าคำมัมลงไปก็ลูเซียครับ โอ้โห แบริลโนสโคป
โอ้โหมา อย่างโหดครับเอ็กซ์คลูเซียช็อตนี้ครับแม่ล้างภาพเกมเมื่อกี้ไปเลยนะครับเอ็กซ์คลูเซีย
พอสปาร์เกอร์เนี่ยแกนนิ่งอยู่บนชั้น2นะครับแล้วโพแท็กแบบนี้โกลเด้นแคทมีโอกาสเสีย2คนครับผมบอกก่อนเลยพอสปาร์เกอร์ได้ยินทุกอย่างแล้วตั้งเป้ารอแล้วครับแต่ประตูที่มันเปิดอยู่เนี่ยอาจจะทำให้ชะล่าใจได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องดูความรอบคอบของโพแท็ก
นั่นน่ะดิ แม่
เปิดอยู่ฮะประตูเปิดอยู่ว่าไง
ต้องดอกยาวสักอันหนึ่งนะ
เปิดอยู่เฮ้ย
แฮม
มาเรียบร้อยกระเด้งไปหนึ่งทีแล้วเราตัดจากเกมโกลเด้นแคทเหลือ2คนครับ
โอ้แล้วเขามีคอมาเหมือนกันแล้วดูจัสวีกินยิงหมดแม็กไม่น็อกฮะวันนนท์พลิกมาโดนไปโอ้โหเป็นจัสวีกินถ้าไปน็อกวันนนท์ของเซเนเจอร์ได้แล้วโดนเก็บเกมทันทีเลยครับ
เป็นใต้เป็นด้านบนของชูมาเซล่านะด้านล่างเมืองแต่เป็นเหมือน
เอ้ย เอ้ย
มองเห็นเอ้ย
เอ้ย
เรียบร้อยแล้วจัสมินอีกด้านหนึ่งไปซ้ำเจมด้วยครับเอ้าแล้วยิงจังหวะนี้ไม่น็อกครับพี่อาร์ตครับไบเดนมีโอกาสรอดอยู่แต่บิ๊กบอสมาซ้ำไบเดนน็อกไปจังกี้ปาระเบิดข้ามมากระทบต้องปล่อยก่อนแล้วเสียสปาร์เกอร์ออกจากเกมแล้วตัวเองเจ็บหนักเอจิแล้วเลือดเนี่ยเหลือน้อยมากไม่มีเวลา first aid ต้องนอน first aid ก่อนแล้วจังกี้จะเด็ดขาดพอที่จะไปเลยระเบิดอีกลูกหนึ่ง
เอ้ย
โดนอุ้ยมันโดนหน้ารถมันโดนหน้ารถแล้ว
โอ้ยไม่โดน
first aid เสร็จเอจิโดนระเบิดของอโลนครับ
แต่ยังไม่จบแล้วทูเคซี่ไปน็อกใส่แล้วโดซาโตส่วนคือน็อกทูเคซี่ไปเหมือนกันแล้วตัวพิเซโปไปน็อกใส่ลอซาโตครับแล้วเดมจีไปน็อกใส่ล็อกกี้จีเหมือนกัน
แล้วกดมาจังหวะนี้จัสเมนเจ็บหนักต้องหลบจัสเมนระเบิดน็อกไปได้พิเซตโปครับแล้วจูเคซี่ได้แต้มจากบอสเซนไปแล้วโมเลนซิก้ามาเก็บจัสโมเมนต์เป็นการ steal kill ของ FW Esport เปิดประมูลจบไปแล้วครับโอ้โห
โอ้ ดูครับยาคิวเข้ามาตรงนี้แล้วดูไอเอ็มบีไซครับไปเก็บคิวแคปปี้เควินได้แล้วดูก๊อกแก๊กไปน็อกใส่แม็กโซนัสเอาแล้วครับตอนนี้เหลือแค่คนเดียวหรือเปล่าโกลดิ้งแคท
โอ้ยแล้วแกซาทูน่าโดนกดมา MBMZ แล้วป๊อประเบิดลงไปป๊อประเบิดลงไปหมูสเต้โดนม็อกค่าน็อกไปแล้วระเบิดซ้ำมาแล้วเป็นไฟลุกแล้วใครเห็นก็ว่าตายตายไหม
<laughs> ตายไหมฮะ
ตายดักแมนเดินมาบอกเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยรถจอดเต็มเลยเพื่อน
เฮ้ย รถ <laughs>
อ้าวแล้วจูริโอไปน็อกได้ครับแล้วทูเคซี่ไปน็อกจูริโอมาแล้วดักแมนไปน็อกไปเซตโปแล้วโดนยิงสวนมาดักแมนแม่เจ็บด้วยคนที่มันเหลือน้อยกว่าแล้วดีมจีไปเก็บฮอร์มิยาวจากเกมไปจูริโอโดนคิมมี่
อ้าว
steal kill ไปแล้วมิลานอสครับไปเก็บเนสเอออกจากเกมโตเกียวสไตรเกอร์5อยู่อันดับ3เหลือ4คนครบแอนโทนีน็อกวงไปครับแล้วยิงกดมาขาดแล้วดูครับ
โอ
reset เป้ามาริออนกดอีกชุดหนึ่งเดมจีออกจากเกมอาร์มอนเกมมิ่งจบอันดับ5เนียนเข้ามาใน
้
smoke ปาระเบิดไปดักด้านหน้าลอนซับทำทุกอย่างปาอีกลูกหนึ่ง
หลอนสับระเบิดมันเยอะแฟดมาอีก
เรียบ ขาว ขาวขาวแล้วนอนแล้วสู้ขาดใจแต่โมเลซิก้าน็อกรอนซับเหมือนกันครับ
โอ้ เหลือคนเดียวฮะเลเซียแล้ววิ่งหนีมาเลยฮะเลเซียพยายามจะเชื่อมสโมกด้วยกันตอนนี้และเป็นคิวของมอริซิก้าไปแล้วฮะลอนซับ
นี่แหละครับได้9 kill ไปแล้วแล้วเห็นตำแหน่งแล้วก็อ้าวเลซิเซียไปน็อกบีลีฟมาบนหลังคาได้แต่ก็ไม่รอดครับมา trade โดยนิกกี้แน็กครับ
แล้วเลยไปเลยแต่ว่าดัก จับคนช้าหนึ่งนายคันสุดท้ายนั่นคือใคร คือเอ็กคูลูเซีย แล้วดูการยิงตรงนี้ของเอ็กโอ้โหทูเครซี่ครับเอ็กคูเซียไม่ต้องเล่นเลยคือ
โอ้แล้ววิ่งวนยังไงอยู่ครับแบบนี้วิ่งวนยังรอจังหวะอยู่แล้วโดนล้อมซ้ายขวามาแบบนี้เลยแล้วไม้ทีโดนยิงมาคอมเปย่าไปน็อกใส่ดูเกซี่มาแล้วปั๊มยาต้องโต้งเลยครับไม้ทีครับเพราะว่าทำอะไรไม่ได้แน่นอนแต่ขอก่อนว่าวงมันแรงเหลือเกินครับไม้ทีไม่ทันแล้วครับโดนเพลโซนน็อกเข้าไปแล้วปีนออกมาจังหวะนี้มาแล้วฟุกตั้งปืนไวกว่าเก็บลีออนคิวตัวไซเกอร์จบอันดับที่15ไป
แล้ว JKR ได้คิวบีลิฟแต่ว่า JJ ก็ตายไปจากมิลานอนแล้วฟุกโดนวงมาครับมีแคทที่สปอร์ต
เอาเลยฮะขอบวงดูเหมือนจะเปิดโล่งเพราะว่าเสียตัวผู้เล่นก็ไปเยอะครับและเป็นซิกแซกไปน็อกใส่คิมมี่มาในการเคลื่อนตัวของโกลด์แฟมิลี่
ที่เหลืออยู่2คนแล้วเป็นฮอนบอย่าครับที่ต้องรีบปิดงานนี้ให้ได้ครับผมเลยจะเดินมาหาตัวสุดท้ายไปแล้วมอค่าได้ยินเสียงแหละมอค่าได้ยินเสียงแหละแต่เขาเดินวนซ้ายมาแล้วเขาจุกหลบอีกทางหนึ่งในแคลรี่ครับไปยิงซ้ำแย่งคิวมาแล้วทำให้เอเมได้แค่2คิวก็ดักแมนเก็บยาคิวกับมอค่าออกอันดับที่8ครับสปาจานิส
ต้องไปซ้ายก่อนเดี๋ยวว่าโดนโปรแท็กเบรกไว้ก่อน1คนครับไปน็อกใส่เจมมา
เอาเลยครับเปอร์มูลครับโอ้กำลังมาดีเลยครับแต่ว่ากำลังจะโดนโกลเด้นแคทเบรกจากด้านหลังครับสปาร์เกอร์ก็มีกอซ่ายิงใส่เดคลี่เจมคิวลอสตอนยิงต่อมาบิ๊กบอสเดคลี่ก็โดนเก็บคิวมาจากเอจีสกีได้น็อกก็ได้ซ้ำด้วยครับวันนนเป้าพลาดไปนิดนึงออกซ้ายไปเยอะแล้วเขาชุบกันอยู่ด้านขวาเมื่อกี้ไม่ได้ทันครับหมด้านขวาที่สะบัดกลับมารีเฟกแต่ว่าเป็นไบเด็กจากสปาร์เกอร์ขึ้นมาแก้ตัวให้แล้วตัดคืน2น็อกโกลเด้นแคทอีกครั้งนึงกลับมาเป็น2-2
โอ้ย โอ้โหมีทั้งกอซ่ามีทั้ง AUG นะฮะตอนนี้แล้วดูฮะตีน้อยกับโปรแท็กมาระเบิดดรอปไปจังหวะนี้ลูกหนึ่งมาแล้วโปรแท็กเป็นนอสปาร์เกอร์และระเบิดมาที่ด้านหลังมาและสุดท้ายเป็น double แชมป์จริงๆด้วยครับ13 kill ของ Golden Cat ครับ
มีความเสี่ยงมากขึ้นนะฮะเพราะว่ารวมกันเราอยู่ฮะตรงนี้ มอเลเซก้าฮะเอ้ย
เฮ้ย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 อย่าบอกนะว่าจอดแบบนี้แล้วนี่ยังไงล่ะครับมอเลนซิก้าลงมาซัดใส่รอนซับน็อกไปแล้วเขาสวนขึ้นมาจากคิมมี่น็อกไปเหมือนกันครับมอเลนซิก้า
โอ้ยแค่จังหวะตอนลงก็ไม่ได้เห็นแล้วครับว่าด้านหน้ามีกี่คนแต่ประเด็นครับ W เนี่ยมีค้ำอยู่หลังช่วยอยู่แต่มีจูริโอครับของ MDH มายิงช่วยด็อกโกแฟมิลี่ด้านในแล้วระเบิดมาตามซ้ำใส่รอนซับไปรุนแรงรุนแรง
เฮ้ย นะครับโอ้ยแล้วเกือบเหมือนกันวูซี่ต้องขึ้นรถมาแล้วเรียบร้อยโอ้โหผู้บัญชาการคาร์ลวูซี่น็อกคารถไปแล้วเหมือนกันนะ
และไคโซน่าเนตเองครับจะรีบผีผามเลยปลายสโมกแล้วโอ้โหลากกลับมาแล้วดูเป้าของปอสเซนครับไปพอดีตัวกับตรงกลางสโมกตรงนั้นเฮดช็อตใส่เนตเอไป
นี่คือต้องละเอียดมากๆแล้วซิกแซกครับโดนเก็บเกมไปจากอัลเบโลนาครับของซัปจานิส
ในระหว่างที่ยังจัดการกับไคโซดูน่าไม่ได้ก็โรยลาเหลือเกินแล้วดูฮะโอ้โหรอตรงนั้นแต่โดนหลังยิงมาจากไหนลูกโปรแท็กอะ
โอ้ เจ็บทั้งคู่ครับท่านผู้ชมครับโพแท็กและบอดบาร์
น่าเป็นจัดโมเมนต์ครับผม
ดูบอดบาร์ง้างระเบิดแล้วไม่ไหวแล้วครับปาไปข้างหน้าแล้วไฟมันลวกอยู่ตรงนี้เรียบร้อยครับบอดบาร์โดนเก็บเกมไปไกลซาทูน่าจบ14เหมือนกันแล้ววงมันบีบมาแบบนี้จะเป็นคิวของ
อ้าว
MITH หรือ Signature กันแน่แล้วครับเลออน
จะออกยากเลยนะ เราไบเดตครับโอ้โหกวาดมากวาดตามมาดักแมนไม่ปล่อยเลยและดัดเดียวตรงนั้นโอ้โหเกือบจะไม่ทันครับหลบไม่ได้แต่ไบเดตก็โดน
โอ้ยโอ้ย โอ้โห ยักษ์คิวก็อยู่ซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วโดนประกบซ้ายประกบข้างตรงนี้
อ้าว
ช่วยเหลือกันดีดูว่าถ้าน็อกสองแล้วตรงนี้ไม่ได้ซ้ำเลยแล้วเป็นเจมายิงหรือเปล่าเจม
เอา ที่ซ้อนกันอยู่ตรงนี้ฮะมีเลซิเซียครับของ Ghost Family ครับแล้วรวมไปถึง Lucid Dream และ MITH ครับ
โอ้ต่อให้ตรงนี้ MDH เก็บโกลเฟมิลี่ได้ครับแต่ว่าจะต้องไปเจอลุซินแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ย เรียบ
เป็นไฟของเดแครี่ครับลูกสุดท้ายที่มาเคลียร์บ้านหลังนั้นไปครับ
เอ้ย นะครับแบบนี้ยังไงเลยครับ MITH เสียเปรียบและ Just Begin เห็นทุกอย่างของจูริโอ
ต้องไม่พลาดต้องไม่พลาดครับโอ้โหแล้วเขาทำได้ก็จัดบีกินตัวแรกมาแล้วกลับมาลากเป้าหรือใส่ฮอนโบย่าแต่สายเกินไปเป็นจูริโอครับที่โดนเก็บไปก็จริงแต่ฮอนโบย่าก็เก็บคืน
รับอันดับ 2 ไปแล้ว MITH ครับแล้วดูเดคารี่แกค่อยๆชิดเข้ามานี่คือรูปแบบที่ค่อนข้างจะเป๊ะทีเดียวของลูซิดดรีมชิคเก้นโลฉีกซ้ายเดคารี่ฉีกขวาแล้วให้สเกตได้คุมไกลๆอยู่ รอดยากครับเรียบร้อยฮะสเกตครับปิดคิวสุดท้ายไปฮะลูซิดดรีมคว้าแชมป์เกมสุดท้ายกินไก่ไป15 คิวครับเกมที่ 5
ใช่ครับ